สวัสดีครับสวัสดีครับ สิบเจ็ดนาฬิกาตรงโดยประมาณครับแน่นอนครับมาพบกันยามเย็นเช่นนี้ครับมีล้อมือสองดีๆเด็ดๆแน่นอนครับวันนี้มีทั้งขอบสิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็ยี่สิบนะครับเดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวสักครู่นะครับสักครู่นะ อ่ารู้สึกจะ ทันกันเลยเชียว <laughs> สวัสดีทุกท่านครับเข้ามาแล้วร่วม พูดคุยกันได้นะครับอยากให้จัดล้อโปรโมชั่น ยางโปรโมชั่นของตัวไหนนะฮะเข้ามาแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ดีๆมีส่วนลดนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอ่ะห้าม สวัสดีทั้งสิบห้าท่านครับสวัสดีครับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีล้อ มานำเสนอ ทั้งหมดสี่ชุดครับสี่ชุดเดี๋ยวมาดูครับนี่ชุดแรกก็น่าสนใจมากนะครับชุดแรกนะ ตามมาดูแล้ว เป็นไงนี่ ดูทีอีไม่ใช่ดูคนนี่ตะกล้องก็ได้เนาะ <laughs> ดูล้อดูล้อฮะ เป็นไงนี่ ดูทีอีไม่ใช่ดูคนนี่ตะกล้องก็ได้เนาะ <laughs> สวัสดีทั้งสิบหกท่านครับสวัสดีครับนี่อีกหนึ่งชุดครับนำเหนือเลยนำเหนือขอบยี่สิบหล่อๆสวยๆเลยครับขอบยี่สิบนะ โอ้โหล้อไทย ล้อไทยยางเจแปนครับชุดนี้นำเหนือนำเหนือเลยฮะ นี่อีกหนึ่งชุดครับ ขอบสิบแปด ราคาถูกๆแน่นอนครับ ราคาถูกๆแน่นอนครับอ่าอีกหนึ่งชุดครับ อีกหนึ่งชุดเป็นขอบอ่าสิบเจ็ดครับชุดนี้ขอบสิบเจ็ดนะครับ ขอบสิบเจ็ด ก็ขอสักสามสิบท่านแล้วกันเนาะสามสิบห้าท่านมาเข้ามานะครับเดี๋ยวเรา จะมานำเสนอล้อราคาถูกนะครับถูกใจเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีสวัสดีทั้งยี่สิบห้าท่านนะฮะสวัสดียามเย็นสิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณครับสวัสดีสามสิบเอ็ดท่านนะ ก็มาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับล้อดีๆราคาถูกๆร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีแน่นอนนะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาบอกนะจ๊ะ <laughs> โอเคครับ มาอ่ะสวัสดีสามสิบสองท่านครับอ่ะสามสิบสามแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเริ่มจากชุดแรกเลยแล้วกันเนาะชุดแรกชุดแรกชุดแรกนะ อ่าสายล้อแท้ไม่ควรพลาดนะจ๊ะก็ชุดนี้เป็นขอบสิบแปดครับล้อ ที อี ก้านยกอ่ากว้างเก้า ศูนย์ครับเก้าทั้งสี่ล้อเลยนะฮะอ่าก็เดี๋ยวมาดูครับตะกล้องแพนดูใกล้หน่อยว่าล้อตัวนี้โอ้โหสวยมากเลยนะตัวนี้เป็นล้อแท้นะ พี พี ครับ กว้างเก้านะครับออฟศูนย์เลยนะครับกว้างเก้าออฟศูนย์นะฮะโอ้โหสวยๆเลยนะฮะตัวนี้ ล้อ อ่า หกลูกครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นนิสสันรุ่นเดียวนะฮะคุณลูกค้านะก็สำหรับขอบคุณมากนะครับสำหรับคอมเมนต์มานะครับว่า ให้ช่วยบอกหน่อยว่าให้ใส่ล้อ ให้ใส่รถรุ่นไหนได้บ้างนะครับก็ทุกชุดที่รีวิววันนี้นะครับใส่ได้ทุกชุดเลย นะครับใส่ได้ทุกรุ่นเลยยกเว้นนิสสันรุ่นเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูล้อกันสภาพล้อเป็นไงเอ่ยล้อวันนี้คู่ยางเทพด้วย ปัดขึ้นเลย ในส่วนของล้อนะครับเนี่ยวงที่หนึ่งนะฮะสวยนะฮะ ก็วงถัดมาครับวงถัดมานะครับ โอ้โหสวยกันเลยทีเดียวครับสองวงผ่านไปนะครับ วงที่สามครับวงที่สามวงนี้ก็สวยนะครับแต่บอกก่อนนะครับคุณลูกค้านะก็วงนี้นะครับมีรอยเบียดครับนิดนึงครับก็ลูกค้ามา turn ผมก็เป็นทำการเก็บสีให้ครับเนี่ยสังเกตจากรอยยางจะมี รอยเบียดฟุตบาทนิดนึงนะครับก็เบียดตรงขอบอย่างนี้นะครับเบียดขอบตรงนี้นะร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับก็ไปเก็บขอบให้นะครับตัวนี้ย้ำนะครับแค่เก็บขอบให้นะครับนิดนึงนะครับผมอ่ามีตำหนิเราบอกครับเราไม่กักนะครับมีตรงไหนเราเลยนะครับตำหนินะลูกค้ารับได้เราขายได้เราขายให้นะฮะก็วงที่สามครับวงที่สามผ่านไปเนาะวงที่สี่ครับวงที่สี่สภาพสวยครับมีรอยเบียดแค่หนึ่งวงครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีทำการเก็บให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็รับประกันว่าไม่แตกไม่ดุ้งครับเก็บแค่รอยเบียดนะฮะอ่า ก็ยางวันนี้ยางเทพครับเป็นยาง อ่า นิโตะครับนิโตะเจแปนนะครับนิโตะสี่สองศูนย์นะครับขนาดยางเท่าไหร่เอ่ยตะกล้องซูมหน่อย สองหกห้าหกสิบนะครับสิบแปดนะครับอ่าสองห้าหกสิบสิบแปดนะครับ ก็ปียางปีอะไรเอ่ย สี่สิบแปดด้วยนะครับสิบแปดทั้งสี่เส้นเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูสภาพยางตะกล้องแก้มยางเป็นไงเส้นแรกสวยนะอ่าฮะแก้มยางสวยมากเลยครับ อ่าเดี๋ยววนมาทางนี้ก็ อีกหนึ่งเส้นครับ อันนี้ดูดอกยางด้วยดูดอกยางอ่ะเส้นแรกเป็นไงดอกยางโอ้โหดอกเต็มเลยนะฮะนี่เป็นไงดอกเต็มดอกเต็มทุกเส้นนะครับบอกเลยนะครับก็เดี๋ยววงที่สองเส้นที่สอง อ่า แก้มสวยครับวงที่สองแก้มสวยนะเดี๋ยวดูดอกยางดูดอกยางไม่มีกินข้างเลยนะฮะอ่าสี่เส้นรับประกันเลยเหมือนกันทุกเส้นนะฮะ โอ้โห ดอกเต็มๆเลยนะฮะ ที่สามเอ่ยเป็นไงวงที่สามวงที่สามแก้มยางสวยนะมีสะกิดที่ผมบอกเมื่อกี้นิดนึงนะลูกค้าเบียดฟุตบาทมาหน่อยนึงนะครับแต่ไม่แตกครับไม่ถึงผ้าใบนะรับประกันว่ายังใช้งานได้ปกติครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะ ดอกยางครับเป็นไงดอกยาง ดอกยางสวยเลยฮะดอกยางสวยเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวมาดูวงที่สี่เลยนะล้อสวยครับแก้มยางสวยนะครับวงที่สี่แก้มยางสวย อ่า ก็ ยางเป็นไงยางดอกยางดอกยางอย่าลืมดอกยางตะกล้องเออเป็นไงดอกยาง ดอกยางรับประกันสวยนะครับนะฮะโอ้โหสวยขนาดนี้ล้อดียางดีด้วยครับล้อไทยยางเจแปนครับ SPP คู่นิโตะสายเทพเลยนะฮะวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับขอเปิดไลฟ์สดนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ดูอยู่นะตอนนี้นะครับณตอนนี้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับจัดส่งฟรีทั่วไทยเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับย้ำนะครับเฉพาะในไลฟ์สดหรือว่าไม่เกิน สิบแปดนาฬิกาครับให้ไม่ถึงอ่าให้ถึงไม่เกินหกโมงแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับนับจากตอนที่ไลฟ์สดนะฮะ ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทยังไม่พอครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเหมือนเดิมนะครับทีเด็ดของร้านเรามีของแถมครบจบหล่อใน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแถม แถมอะไรเอ่ยแถมอะไรบ้างเอ่ยตากล้องอ่า เดี๋ยวมาดูครับแถมอะไรบ้าง เหมือนเดิมนะครับครอบเบรกนะครับให้ครอบเบรกให้ไปด้วยนะครับหนึ่งคู่นะครับลูกค้าเลือกสีได้ครับน็อตสียี่สิบสี่ตัวครับแล้วก็ครอบดุมตรงนี้นะครับสามารถเลือกสีได้เลยนะถ้าลูกค้าไม่ชอบสีที่เราจัดเตรียมให้สามารถเลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลยนะอ่าฮะ ก็แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างนะครับฝากสติกเกอร์สวยๆตรงนี้ไปติดที่กระจกหลังด้วยนะฮะหรือว่าท้ายกระบะได้ด้วยนะฮะโอ้โห หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ มีใครสนใจไหมเอ่ยครับ ร่วมพูดคุยกันได้นะครับผ่านไลฟ์สดได้นะครับ สวัสดีทั้งห้าสิบเอ็ดท่านครับสวัสดีครับนะพูดคุยกันได้ครับพี่นะ ก็ฝากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ถ้าใครดูอยู่นะครับห้าสิบเอ็ดท่านฝากกดหัวใจฝากกดคนละหนึ่งไลค์ให้ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านเรานะฮะเพื่อ อ่า มีกำลังใจในการรีวิวนะครับเนาะถ้าใครดูอยู่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งหัวใจด้วยนะฮะ อ่ะชุดต่อมาฮะชุดต่อมาขอบยี่สิบครับขอบยี่สิบนะครับก็ไลฟ์สดนี่เอาไปถูกๆเลยนะครับไลฟ์สดนี่บอกเลยเอาไปถูกๆเลยนะฮะ อ่าไลฟ์สดนี่เอาไปถูกๆเลย ขอบคุณทุกทุกๆกดไลค์ทุกๆหัวใจนะฮะ สวัสดีทั้งห้าสิบห้าท่านครับ บอกเลยครับชุดนี้ทีเด็ดไม่แพ้กันครับวันนี้สองชุดแรกครับเป็นล้อแท้ล้อไทยทั้งสองชุดนะครับทั้งขอบสิบแปดแล้วก็ขอบยี่สิบ ก็ของแถมนะครับมีทุกๆชุดนะครับแต่ผมเพียงแต่พูดแค่ชุดแรกชุดเดียวครับราคาที่ผมพูดไปต่อจากนี้ชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่พร้อมของแถมพร้อมจัดส่งแน่นอนนะฮะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับอ่ะล้อตัวนี้ บอกเลยครับซื้อใหม่แรงน่าดูนะฮะ ก็ราคาคร่าวๆเนาะซื้อใหม่ก็ วงหนึ่งมี เจ็ดพัน ครับ วงหนึ่งมี เจ็ดพัน แน่นอนครับนะฮะ วง เจ็ดพัน สี่วงนี้มี สามหมื่น กว่านะครับคู่ยางนี้ซะด้วยนะครับโตโยเจแปนนะฮะ ก็ชุดนี้มีร่วมๆ หกหมื่น นะฮะโอ้โห มีร่วมๆ หกหมื่น แน่นอนฮะ อ่าตัวนี้เขาเรียกล้อเป็นลายไหนเอ่ยหาตามมาดูทางนี้นะ ตามมาดูทางนี้ ตัวนี้นะครับขอบยี่สิบนะครับตัวนี้เป็นอ่าเลนโซ่ครับเลนโซ่ครับเลนโซ่นะก็ดูจากที่ก้านได้เลยนะครับนี่เลนโซ่นะ ดักไว้ที่ก้านอย่างชัดเจนโลโก้ชัดเจนครับเลนโซ่เป็นลายเป็น R รหัสลายนะครับ RTH ครับผม RTH นะครับกว้าง เก้าจุดห้า ทั้งสี่ล้อนะครับกว้าง เก้าจุดห้า ทั้งสี่ล้อนะครับขอบยี่สิบนะครับ เก้าจุดห้า ทั้งสี่ล้อขอบยี่สิบ ก็ชุดนี้นะครับล้อขอบยี่สิบ สภาพเดี๋ยวตากล้องพาดูสภาพหน่อยเร็วเป็นไงสภาพล้อโหสวยนะสวยทุกล้อเลยบอกเลยนะครับคุณลูกค้านะใครได้ไปชุดนี้บอกคุ้มมากเลย <coughs> คุ้มมากเลยนะครับชุดนี้นะขอบคุณทุกหัวใจทุกกดไลค์กดแชร์นะครับอ่าฮะ วงที่สองเป็นไงเอ่ยสวยนะ ไร้ตำหนิเลยนะครับล้อบอกเลยไร้ตำหนิเลย อ่า เดี๋ยวมาดูวงที่สามครับวงที่สามนะ วงที่สามโอ้โหล้อสวยเหมือนกันครับวงที่สามล้อสวยนะ อ่าวงที่สี่เป็นไงเอ่ยสภาพล้อไม่มีเบียดไม่มีดุ้งไม่มีซ่อมนะครับคุณลูกค้ารับประกันเดิมๆจากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ วันนี้คู่ยางเป็น ยางเป็นโตโยครับ โตโยนะครับเจแปนนะครับ ขนาดยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับปียางปีอะไรเอ่ยตากล้อง ปียางปีสิบเก้าด้วยนะโอ้โหยางยังแจ่มๆอยู่เลยนะครับปีสิบเก้าบอกเลยครับล้อดียางดีแน่นอนครับชุดนี้การันตีได้นะครับ ก็ใครที่ดูอยู่นะครับไลฟ์สดนะครับบอกเลยครับราคานี้จับต้องได้แน่นอนครับสภาพยางเป็นไงเอ่ยยางพร้อมใช้งานนะครับทั้งสี่เส้นนะครับพร้อมใช้งานเลยนะฮะ พร้อมใช้งานทั้งสี่เส้นนะครับ <coughs> อ่า ยางปีสิบเก้านะครับยางปีสิบเก้านะครับ อ่า เดี๋ยวพาลูกค้าดูสภาพยางทั้งสี่เส้น เป็นไง เอาไปนี่ไม่ต้องทำอะไรนะครับลูกค้านะใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ สักระยะหนึ่งนะครับก็ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้งานยาวๆเลยครับก็ล้อมือสองมันก็ต้องมีรอยมี การใช้งานร่องรอยการใช้งานจากยางเป็นปกติเนาะก็สภาพนี้ก็ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีบอกว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ ได้เป็นยางโตโยเจแปนด้วยครับรับประกันคุณภาพแน่นอน ก็ชุดนี้นะครับแก้มสวยยางดีพอใช้งานครับ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับเอาไปถูกๆเลย จบไลฟ์สดราคาขึ้น หนึ่งพัน บาทครับชุดนี้ ให้ราคาเท่ากับชุดแรกนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับพร้อมของแถมพร้อมจัดส่งครับถ้าจบไลฟ์สดนะครับราคาขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ถ้าจบไลฟ์สดขึ้นอ่า หนึ่งพัน บาทนะครับทุกๆชุดนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ อ่าเดี๋ยวพาคุณลูกค้าดูอีกทีนึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นไงสภาพเอ่ยชุดแรกก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับชุดที่สองก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมจัดส่งนะครับพร้อมของแถมเลยนะฮะ <coughs> มาที่ร้านจัด ใส่ถ่วงให้ฟรีครับรับเทิร์นด้วยนะครับรับเทิร์นด้วยนะครับวิ่งมาที่ร้านนะฮะ <coughs> อ่าเดี๋ยวตามต่ออีกหนึ่งชุดครับตามต่ออีกหนึ่งชุดนะ ตามต่ออีกหนึ่งชุดครับ ชุดนี้เป็นขอบสิบแปดนะครับขอบสิบแปดนะครับ อ่า ขอบสิบแปด ห้ารูครับอ่า สำหรับใครที่ใช้ล้อห้ารูนะครับห้ารูนะ ห้ารูก็บอกเลยชุดนี้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับห้ารูชุดนี้ อ่าสิบแปดนาฬิกานะครับสีดำหน้าร้านเท่าไหร่สีดำเป็นล้อมือสองนะครับพี่ แม็กงานอะไรเนาะน้องกล้อง อ่าเดี๋ยว ย้อนตอบกลับนะครับคุณลูกพี่นะก็แม็กเป็นงานไทยนะครับขอบสิบแปดและขอบยี่สิบสองชุดเมื่อกี้นะครับเป็นล้อเป็นงานไทยนะฮะก้านยกเป็นงาน SPP ครับผม ปิดเร็วจังปิดอะไรเอ่ยครับผม ปิดเร็วจัง ให้เวลาถึงหกโมงไม่ใช่ปิดนะครับพี่คือหมายถึงว่าอ่า ล้อ ที่ผมรีวิวไปเนี่ยก็คือให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับให้ลูกค้าจบไลฟ์สดแล้วก็ย้อนกลับไปดูแล้วก็ตัดสินใจในการซื้อเนาะไม่ใช่ว่าปิดปิดปิดราคาอะไรเงี้ยแต่ก็คือถ้าจบในเวลาไลฟ์สดก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง หนึ่งพันบาทนะครับจากเลยเวลาหกโมงสมมติว่าจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็อาจจะขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับก็ให้เวลาลูกค้าไปทบทวนดูหนึ่งชั่วโมงนะ ก็ไม่แพงครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ก็ยังถือว่าไม่แพงนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ยิ่งถูกกันไปกันใหญ่นะฮะ ก็ชุดนี้นะครับล้อห้ารูล้อเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ Racing นะครับตัวนี้ เก้าจุดห้า ด้านหน้าด้านหลัง สิบจุดห้า นะฮะ วันนี้คู่ยางเป็นยาง Sport X นะครับ Sport X Sport X นะฮะขนาดยางนะครับสองห้าห้า ห้าสิบนะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ อ่าห้ารู แปดจุดห้า ชุดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวตอบกลับแล้วกันเนาะพี่เนาะก็ ชุดนี้ครับยางเป็น Sport X สามเส้นนะครับแล้วก็มีดีเซนติด้วยครับหนึ่งเส้นนะครับก็ turn มาจากลูกค้าเนาะก็ขายให้ในราคาถูกๆกันไปเลยนะครับชุดนี้นะครับ ยางปีปีอะไรเอ่ยปีเอ็ดเนาะอ่าปีเอ็ดสามเส้นนะครับเป็น Sport X ปีเอ็ดสามเส้นนะครับ ก็สภาพล้อก็ไม่มีเบียดเลยนะครับคุณลูกค้านะไม่มีเบียดสภาพสวยการันตีเลยอ่า ดูทั้งสามทั้งสี่วงนี้หน่อยอ่า หนึ่งสองสามเป็นยังไงบ้างเอ่ยสวยครับรับประกันว่าล้อไม่มีรอยเลยนะฮะ อ่าวงที่วงที่สามเลย อ่าวงที่สามก็สวยนะครับ อ่าแล้วก็อีกหนึ่งวงฮะโอ้โหวงที่สี่ก็สวยเหมือนกันนะฮะ ก็ยางเป็นอ่าในส่วน Sport X สามเส้นแล้วก็ดีเซนติ ดีเซนติเป็นปีสิบเก้าครับหนึ่งเส้นครับดีเซนติก็ดอกยางก็สวยครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีรอยอ่าบดบดมานิดนึงครับนี่รอยนิดนึงนะก็ถ้าลูกค้ารับสภาพรับราคาได้ก็ติดต่อร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมาได้นะครับ สภาพดอกยางเป็นไงเอ่ยล้อสวยทั้งสี่สี่วงแล้วยางเป็นไงบ้างเอ่ยอ่าโหดูปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับคุณลูกค้านะสามเส้นนะครับเอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับลูกค้าใช้ได้เลยนะครับ ปียี่สิบเอ็ดสามเส้นครับล้อพร้อมยางนะครับ รับประกันว่าสวยแน่ครับสามเส้นนะครับก็แถมอีกหนึ่งเส้นนะครับ ซื้อสามแถมหนึ่งนะครับยางนะครับแต่ล้อนี่คือสี่สี่วงไร้ตำหนิไร้ซ่อมไร้ดุ้งเลยนะฮะ ก็ชุดนี้นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอเปิดในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็พร้อมของแถมด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับรถตัวนี้ใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะครับคุณลูกค้านะห้ารูห้ารูนี่ก็จะเป็นในส่วนของวีโก้รีโวตัวเตี้ยนะครับแล้วก็มีมิตซูด้วยนะครับแล้วก็รถสำหรับท่านใดที่แปลงดุมจากหกรูมาเป็นห้ารูแล้วก็ใส่ได้นะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีถูกๆแน่นอนครับก็ของแถมครบแน่นอนครับผมเลือกได้เลือกสีได้ครับหมื่นเอ็ด <coughs> มาต่อกันอีกหนึ่งชุดเลย ต่อกันอีกหนึ่งชุดเลยนะฮะก็ ชุดนี้ ขอบสิบเจ็ดครับนี่อีกหนึ่งชุดขอบสิบเจ็ดตัวนี้เป็นล้อมือสองที่ turn จากลูกค้ามานะครับทุกชุดที่ที่ไลฟ์มาเป็นล้อ turn จากลูกค้านะครับอย่างอย่างเช่นนะครับ ชุดนี้ เดิมที เดิมทีนะครับ turn จากลูกค้ามานะครับก็มีคราบเขาเรียกอะไรอะเกลือเนาะทั้งเกลือทั้งรอยเบียดร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีก็เก็บมาให้นะครับเก็บนะครับเก็บเราบอกเก็บนะชุดไหนเก็บเราก็บอกเก็บนะครับชุดไหนไม่เก็บเราก็บอกว่าเดิมๆ ก็ชุดนี้ขอบสิบเจ็ดล้อเป็นของเลนโซ่ครับตัวนี้ล้อ กว้าง แปดจุดห้า นะครับทั้งสี่ล้อนะครับตัวนี้ แปดจุดห้า นะครับห้ารู ห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับขอบสิบเจ็ด วันนี้ล้อสวยครับทำมาใหม่เหมือนใหม่เลยฮะไปทำสีมาใหม่เหมือนใหม่เลย แล้วก็รัดยางเป็นในส่วนของกู๊ดเยียนะครับกู๊ดเยีย กู๊ดเยีย ขนาดยาง สอง สอง ห้า หก ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับสอง สอง ห้า หก ห้า อาร์ สิบเจ็ด ปียางเป็นปีสิบเจ็ดนะครับรัดยางเป็นรัดเป็นกระบะเตี้ยได้นะครับคุณลูกค้านะวีโก้รีโวตัวเตี้ยแล้วก็มิตซูตัวเตี้ยห้ารูใส่ได้นะฮะก็ชุดนี้นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับขอเปิดไปถูกๆเลยนะครับคุณลูกค้านะตจวพร้อมจัดส่งเลยครับ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับชุดนี้นะบอกเลยนะครับ แปดพัน บาทได้ล้อแท้เป็นเลนโซ่นะฮะก็ของแถมมีครบเหมือนเดิมครับ แปดพัน จัดส่งให้ฟรีนะครับมาที่ร้านยินดีรับเทิร์นทุกชุดทุกลายนะครับ ก็รับบัตรเครดิตครับรับสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม รับบัตรเครดิตทุกธนาคารเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีวันนี้มีมาทั้งหมด สี่ชุดนะครับมาไลฟ์สดก็ทิ้งท้ายด้วยชุดนี้ แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน เดี๋ยวตากล้องเราขอย้อนไล่กลับนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่เนาะชุดสุดท้ายเมื่อกี้ แปดพัน บาทแล้วก็ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับขอบสิบแปดนะครับ แล้วก็ขอบยี่สิบนะครับชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ ครับแล้วก็ในส่วนของ ขอบสิบแปดนะครับสองชุดนี้ไฮไลท์เลยครับบอกเลยครับไม่น่าจะ เกินคืนนี้น่าจะไปนะครับสองชุดบอกเลยสภาพดีราคาถูกมากนะครับใครที่ดูไลฟ์สดยิ่งได้ราคาดีนะครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่าก็ชุดนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับก็ทิ้งท้ายนะตรงนี้ครับพิกัดร้านครับบางทรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับนอกจากล้อมือสองแล้วครับทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับยังมีล้อโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อใหม่ยางใหม่ล้อใหม่ยางมือสองนะครับที่เราลงไว้ในใต้ลิงก์ช่องทางแฟนเพจหรือว่าช่องทาง YouTube ของทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับฝากคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับฝากไปกด subscribe ในช่องของ YouTube แล้วก็มากด ถูกใจในส่วนของเพจนะครับก็มีล้อมือสองยางมือสองล้อมือหนึ่งยางมือหนึ่งราคาถูกๆแน่นอนครับพิกัดร้านบางทรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับขาออกชลบุรีนะครับมุ่งหน้ากทมครับห่างจากไฟแดงแยกหัวเสือค่ายน้ำมินประมาณสามร้อยเมตรครับร้านผมอยู่ซ้ายมือนะครับก่อนถึงปั๊มปตทนะครับหรือตรงข้ามแขวงการทางชลบุรีครับก่อนถึงขนส่งต่อใบขับขี่ชลบุรีครับ มาจากไฟแดงก็จะเห็นเดอะฮักยักษ์เขียวนะครับยืนต้อนรับอย่างนี้แน่นอนครับก็สี่ชุดที่ผมรีวิวไว้วันนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับฝากกดติดตามฝากอุดหนุนแล้วก็ฝากติดตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกับคลิปวิดีโอล้อใหม่ยางใหม่หรือล้อมือสองชุดหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอตัวลาไปก่อนครับผม